โอ้ยเนี่ยเก่งจังเลยโอเคเอาใส่เรือเอาอีกตุ๊กเอาอีกเอาอีกเอาตัวนี้ด้วย เอาใส่ปากมันเอาใส่ปากมัน ว้าอะไรลูก ฮะ ของเล่นโอ้ใช่ไดโนเสาร์ไหมเนี่ย โอ้โอ้อะไรเนี่ย
Yes!
เล่นยังไง เล่นยังไงลูก หืมเอาออกมาอีกมีมีมีอีกไหม อยู่ข้างในครับ ดึงออกมาเลยว้าว มันเอามาต่อกันให้มันเป็นรูปเนี้ยอินเทล เนี่ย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  รูปไดโนเสาร์เรามีเบ็ดด้วยไหมมีเบ็ดไหม มีไดโนเสาร์ไหมลูก โอ้โอ้นี่ไงทำให้มันเป็นอย่างนี้นะ โอ้ออกมาแล้ว ไหนไหนไหน
เจ้า
ไดโนเสาร์โอ้ เปิดยังไงเนี่ย
เจ้า
หืม โอ้หมุนได้ด้วย โอเคเดี๋ยวเราเอาต้องนี้ใส่อินเทล อันนี้ใส่ตรงนี้ครับ นี่ไง
ตั้ม
ได้ไหมเนี่ย ได้นี่ไงอินเทลใส่อย่างนี้ครับ จากนั้นก็เอาไดโนเสาร์ในไดโนเสาร์ นี่นี่นี่ไดโนเสาร์จะแกะไดโนเสาร์ได้ไหม
ได้
เอาแกะดิ แกะได้ไหม
ได้
เอาได้หรือไม่ได้ ได้ เย้นี่ไงเทล ไดโนเสาร์มันจะขึ้นไปอย่างนี้ นี่ไงนะครับ วางไว้ตรงนี้ไดโนเสาร์จะขึ้นตรงนี้ครับ จะไปตรงนี้กันครับ ยังไง นะเอาตรงนี้ แล้วก็เราต่อตรงนี้เทล ต่อตรงนี้ตรงนี้ อย่างนี้ไหม
นี่
ใช่ไหมลูก
ได้
เดี๋ยวนะ ไหนไหนแล้วปิดก่อนปิดก่อน มันต้องเสียบตรงนี้เข้าอย่างนี้ไหมเทล นี่ไม่ลูกเสียบเข้าได้ไหมลูก อย่างนี้เปล่า อย่างนี้อย่างนี้ เห็นไหม นี่ไงน้องอินเทล ได้ไหมลูก นี่ก็เสียบเข้าตรงนี้ นี่ไงน้องอินเทลว้าว ได้แล้วแล้วก็ให้มันขึ้นตรงนี้นะดู นั่นไง อินเทลเอาใส่อีกตัวนึงเอาใส่อีกตัวนึง ใส่ตัวนี้ใส่ตัวนี้ อินเทล วางลงเลยวางเลยวางตรงนี้ครับเทวางตรงใส่ตัวนี้ครับนี้เลย ไปเลยอ้าวต่อดากแล้วไหนไหมนะ ใส่วางที่วางตัวนี้ครับวางตรงนี้ วางได้ไหมครับ วางเลยนั่นแหละครับ เก่งมากอ้าวอ้าว อ๋ออินเทล ได้ไหมครับลูก นั่นแหละโอ้ อ้าวอ้าว อู้ ว้าว ไดโนเสาร์ขึ้นบันไดเหรอลูก อันนี้ปลาอันนี้ปลาอินเทลอินเทลปล่อยไดโนเสาร์ให้ให้ให้ขึ้นบันไดจากนั้นอินเทลมามัดมัดมา ให้จับปลากับพ่อนะนี่ปลาตรงนี้ ปลาแล้วก็ใช้นี้อินเทลมีเบ็ดด้วยมีเบ็ดด้วย นี่นี่เบ็ดอยู่นี่เบ็ดอยู่นี่ พ่อแกะก่อน นี่จะมีเบ็ดตกปลาด้วยนี่ไง เบ็ดตกปลามันต้องใช้กับตัวนี้ เบ็ดตกอืม ครับ ได้ไหมลูกได้ไหมเดี๋ยวใส่นี้ก่อนใส่นี้ก่อน นี่ใส่ไงใส่นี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 ่ใส่ตัวนี้ อันนี้ต้องประกอบตัวนี้ เสียบเข้าไป นี่ไงเทได้แล้วเทนี้มาใส่นี่เบลใส่นี่ อึ๊บ อึ๊บได้ไหมลูก ได้นี่ไงโอ้ได้แล้วแล้วก็อันนี้ใส่นี่ ได้ไหมลูก เอาใส่ไป ได้ไหมครับ เอาใส่ให้นะ เดี๋ยวใส่ได้ไหมเดี๋ยววางไว้ก่อนตัวนี้ตัวนี้เป็นเรือเรืออยู่ตรงนี้ นี่นี่นี่เรืออยู่ข้างๆลูก นี่ด้วยไหมเนี่ยลูกเรือเรืออยู่ตรงนี้นะ เรืออยู่ตรงนี้ครับ โอเค เรือเอาไว้จับปลา ถ้าอินเทลจับปลาได้แล้วอินเทลมาใส่ในเรือนะครับ ได้ไหม เออโอเค จับปลาได้แล้วก็ใส่ในเรือ ได้ไหม ใส่ในเรือนะใส่ในเรือลูกใส่ในเรือ ปล่อยเลยปล่อยเลยในสองให้ให้ในสองไปเล่นเอง อ่าอินเทลจับปลาอินเทลจับปลานี่โอเค ว้าว จะจับปลาชนิดลูก โอเค มีบ้านด้วยบ้านอยู่ตรงนี้ นี่คือตรงบ้านนะลูกใส่บ้าน ครับ ครับลูก อันนี้นี่นี่นี่บ้านนี้อันนี้บ้าน นี่ไงบ้านเอ้าเทลไดโนเสาร์ใส่นี่ลูกไดโนเสาร์ใส่นี่ลูก อันนี้ปลาอยู่นี่เทลเทลปล่อยปลาก่อนอ่าปล่อยปลาวิ่ง ครับ ให้ปลาให้ปลาอยู่ในสระน้ำลูกปลาอยู่ในนี้ เห็นไหม มีสะพานด้วยนี่เทล ยังไงสะพานเทลเทลสะพานอยู่นี่ลูก ได้ไหมลูก นี่ไงได้แล้วสะพานได้แล้ว โอ้ยเทลเก็บปลาลูกเนี่ยจะจับไดโนเสาร์ด้วยเหรอลูก เดี๋ยวต้องปล่อยไดโนเสาร์ให้มันวิ่งเล่นด้วยนะลูก ไดโนเสาร์มีต้นไม้อันนี้มีรั้วรั้วใส่ตรงนี้ ใส่ตรงนี้นะครับ นี่ไงใส่รั้วแล้วนี่ปลูกต้นไม้โอเคมีต้นไม้แล้ว เริ่มจะเป็นสวนแล้วโอเคใส่ตรงนี้นะครับใส่เลย โอเคโอ้ย เบาๆลูกเบาๆโอ้ ต้นไม้ เอ๊ ไหนเทเทจับอะไรได้บ้างเนี่ย โอ้จับปลาไดโนเสาร์ลูก โอ้จับปลาเอา <laughs> เดี๋ยวเอาตัวนี้มาตัวนี้ถูกแล้วลูกถูกแล้ว โอเค แล้วก็ เทลบ้านทำไมมันไม่มีที่ใส่บ้านนั่นเทลอันนี้บ้านอยู่ตรงไหนลูก บ้านตอนนี้อยู่ไหนเนี่ย ฮะ มันอยู่พ่อ ไม่ใช่มันอยู่ตรงไหนได้เนี่ย เทลไดโนเสาร์ขึ้นนี้ก่อนให้ไดโนเสาร์วิ่งเล่นก่อน จะไปไหนครับอ่าเอาลงนี้ลงนี้เล่นน้ำเออเล่นน้ำนะ เล่นน้ำพี่เทลปล่อยลงน้ำแล้ว ปล่อยเล่นน้ำ เล่นน้ำนะไดโนเสาร์ ว้าว อันนี้ปลา ไปเลยปลาไปเลยไดโนเสาร์ขึ้นตรงนี้ อ้าว อ้าว อ่า โอ้ ไหนเทมีเบ็ดยังพ่อเบ็ดให้เทไปไหนโอเค นี่ตกเบ็ดตกเบ็ดนี่นี่เที่ยวเที่ยวเที่ยว เอาเบ็ดเบ็ดเบ็ดตกปลาตกปลา นี่นี่นี่ปลาปลาตัวนี้เอาปลาตัวนี้นี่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  ได้ไหมได้ไหมเอาใส่ปากมัน ได้ไหมลูกใส่ปากมันใส่ปากมันนี่ได้แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเร็วขึ้นเอาขึ้น เฮ้ยเร็วเก่งจังเลยโอเคเอาใส่เลยเอาอีกเอาอีกเอาอีกเอาตัวนี้ด้วย เอาใส่ปากมันเอาใส่ปากมัน เอาใส่ปากเห็นไหม
ไม่ได้
ได้ได้นี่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  เอาใส่ปากเลยเอาใส่ปากเลยเอา ได้ไหม โอ้ ทำอย่างนี้เลยเหรอลูก เดี๋ยวปล่อยไว้ก็ได้ให้มันเอาใส่ปากมันเลย
ไม่
ได้ได้ได้เธอรู้นี่นี่
ไม่ไม่ได้
เอาไม่ได้อ๋อวันนี้มาช่วยมาช่วยมาช่วย อะไรลูก หืม เอ้า เอาไดโนเสาร์ขึ้นลูกโอ้ไดโนเสาร์มันตกเหรอลูกตัวนี้ อืม โอ้นั่นไง เอ้า เธอใช้มือเลยเหรอลูก อืมไม่ใช้เบ็ดเหรอครับเบ็ดนี่ไงที่พ่อเอาให้นี่ เบ็ดก็ได้นี่ไงครับ ครับ บันได อ๋อบันไดเหรอครับ บันไดไดโนเสาร์ขึ้นลูกให้ไดโนเสาร์ขึ้น นี่ไง เอา